Hello there, welcome back to LittleEng Channel ต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆของพวกเรา LittleEng Channel นะครับ เฉลยต่อกันครับ ฉบับจำออกมาเฉลยกันนะครับ ต่อข้อ สิบหก นะครับ จากคลิปที่แล้ว คลิปนี้เป็นคลิปที่ สาม นะครับ ข้อ สิบหก โจทย์ A นะครับ A ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ พูดขึ้นมาว่า Why are you crying? Why are you crying? ทำไมคุณถึงกำลังร้องไห้อยู่ล่ะ B นะครับ B ควรจะพูดว่าอย่างไรก็ไม่ทราบเหมือนกันในประโยคด้านหน้า แต่ประโยคด้านหลังนะครับ เขาบอกว่า I failed the test. I failed the test คือฉันสอบตกนะครับ ฉันสอบตก น่าจะเป็นเหตุผลที่อธิบายว่าทำไมเขาถึงร้องไห้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมโจทย์ choice เนี่ยเป็น choice ที่ make ขึ้นมาเองนะครับ แต่จำว่ามันมี choice ถูกอยู่แค่หนึ่ง choice นะครับ ที่เหลือก็เป็นการทำขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้มันครบ สี่ ตัวเลือกแค่นั้นเอง ฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสกันนะครับ ว่าทำไม เอ้ยทำไม choice มันไม่เหมือนกับที่เราสอบไปนะครับ แต่ข้อที่มันถูกเนี่ยถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับ ข้อลองดูนะฮะ สมมุติว่าข้อ A เขาบอกว่า congratulations congratulations ทำไมคุณถึงร้องไห้ล่ะ เออ ยินดีด้วยนะ ฉันสอบตก งงๆ เนาะ ข้อ B ครับ I'm so happy. I am so happy อ๋อ ทำไมคุณถึงร้องไห้ล่ะ อ๋อ เพราะฉันมีความสุขมากเลยที่ฉันสอบตกนะครับ น่าจะเป็นไบโพล่าเนาะ ร้องไห้เพราะว่ามีความสุขมากๆอย่างเงี้ย ข้อ C ครับ I am very sad. I am very sad ฉันรู้สึกเศร้ามากเลย ฉันสอบตก โอเคเนาะ ข้อ D dog ครับ I am a student. I am a student ฉันเป็นนักเรียน ฉันสอบตก ข้อที่มันสมเหตุสมผลถูกต้องตรงกับบทสนทนานะครับ ก็น่าจะเป็นข้อ C นั่นเองนะครับ I am very sad นั่นเอง ต่อไปข้อ สิบเจ็ด ครับ ข้อ สิบเจ็ด ครับ A ก็พูดขึ้นมาครับว่า When are we going to meet each other? When are we going to meet each other? คือเมื่อไรนะครับ ที่เราจะพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อไหร่ที่เราจะเจอกันนั่นเองนะครับ ข้อนี้เมื่อไหร่ที่เราจะพบกันอีก เมื่อไหร่ที่เราจะเจอกันใหม่ ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น คือเหตุการณ์ที่เกิดในอนาคตใช่ไหมครับ ตัว choice ข้อ A กำหนดว่าเป็น last night ถ้าเกิดว่าเราที่เจอคำว่า last ขึ้นมาก่อนเนี่ยครับ last คือที่แล้วนะครับ last นี่แปลว่าที่แล้วนะครับ night คืนเมื่อกลางคืนใช่ไหมครับ last night ก็คือเมื่อคืนที่แล้วก็คือเมื่อคืนนี้นะครับ คุณจะเจอเราจะเจอกันอีกเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อคืนนี้ถามเป็นอนาคตตอบเป็นอดีตนะครับ ข้อ B นะครับ ข้อ B บอกว่า the day before the day before วันก่อน ก็ความหมายเดียวกันกับ last night เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นอดีตเหมือนกันนะครับ ชั้นข้อ A ข้อ B ก็ผิดไปทั้ง สอง ข้อนะครับ ข้อ C ล่ะครับ ข้อ C yesterday yesterday แปลว่าเมื่อวานนี้นะครับ A B C นะครับ A B C เป็นอดีตทั้ง สาม ข้อเลยดังนั้นข้อที่มันถูกต้องข้อเดียวก็คือข้อ D dog นะครับ tomorrow morning นะครับ tomorrow morning วันพรุ่งนี้ในตอนเช้าที่เราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ข้อ สิบแปดแล้วครับ ข้อ สิบแปด A ถามขึ้นมาว่า Did you have a good time? Did you have a good time? คุณสนุกหรือเปล่านะครับ คุณได้มีช่วงเวลาดีๆ หรือเปล่านะ ถ้าแปลตรงตามตัวอักษร B ควรจะพูดว่าอย่างไรเพื่อจะเติมเต็มบทสนทนานี้ให้สมเหตุสมผลนะครับ ข้อ A บอกว่า yes ใช่ แต่ประโยคต่อท้ายบอกว่า it was bad it was bad ใช่ มันแย่มากเลย เขาถามว่าคุณสนุกไหม ใช่ แต่มันแย่มาก มันขัดแย้งกันเนาะ ข้อ B ครับ no ไม่ it was fun แต่มันสนุกมากเลยอ่าข้อ A กับข้อ B มันขัดแย้งกันเห็นไหมครับ ข้อ C บอกว่า yes it was fun yes it was fun ใช่ มันสนุกมากเลยอาจจะเข้าเขานะครับ ส่วนข้อ D dog นะครับ no it no I was so happy ไม่นะ ฉันมีความสุขมากเลย ข้อที่มันไม่แปลกแล้วก็ถูกต้องสมเหตุสมผลนะครับ ก็คือข้อ C cat นั่นเองนะครับ yes it was fun นะครับ ตัวลวงตัวหลอกตัวอื่นเนี่ย ไม่เป๊ะนะครับ พูดอีกครั้งหนึ่ง <laughs> พูดบ่อยเหลือเกิน ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้แหละครับ เป็นข้อความที่มันถ้ามันไม่ขัดแย้งกัน มันเขาก็จะพูดไปในทางอื่นที่มันไม่เกี่ยวข้องกับบทสนทนานะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคำตอบที่ถูกใน yes it was fun ข้อ สิบเก้าแล้วครับ ข้อ สิบเก้า A พูดขึ้นมาว่า let's go for lunch let's go for lunch ปะไปกินข้าวเที่ยงกัน B ควรจะพูดว่าอย่างไรในประโยคหน้า เพราะว่าประโยคหลังเขาให้มาว่า and then we can go to work นะครับ คือข้างหน้าเนี่ยไปหรือไม่ไปก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าเขาให้เหตุผลว่า เออ แล้วเราต่อจากนั้นแล้วเราก็ค่อยไปทำงานกัน น่าจะไปในทางไปใช่ไหมครับ เออ ป้าไปกินข้าวกัน เออป้าไปกินเถอะ ไปกินกันเถอะ แล้วเราค่อยไปทำงานกันต่อ อย่างเงี้ย A บอกว่า no way no way no ขึ้นมาครับ no way ไม่มีทางนะครับ ไม่มีทาง น่าจะไม่ไปเนาะ น่าจะไม่ไปนะครับ ข้อ B บอกว่า good idea good idea โอ้เยี่ยมมากความคิดนายเยี่ยมมากเลย ไปไปกินข้าวกัน เออ เออ ดีเหมือนกัน แล้วเราค่อยไปทำงานต่อ โอเค ข้อ C บอก you bet you bet โอ้พนันได้เลย คุณพนันได้เลย เหมือนกับไม่เกี่ยวกันนะฮะ ข้อ D บอก calm down calm down เออ ใจเย็น ใจเย็น แล้วเราค่อยไปทำงานหลังจากนั้นนะครับ ข้อที่มันน่าจะไปด้วยกันนะครับ น่าจะไปด้วยกันก็คือข้อข้อ B boy นะครับ ข้อ B boy นะครับ good idea นั่นเองนะครับ ไม่ยากเนาะบทสนทนาปีนี้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็เป็นบทสนทนาสั้นๆนะครับ ถามตอบ ถามมาตอบไปสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ส่วนใหญ่ มาข้อ ยี่สิบ ครับ ข้อ ยี่สิบ ครับ สถานการณ์ประมาณว่าเขาน่าจะเล่นกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นฟุตบอลนะฮะ แล้วก็ A เนี่ยก็อยู่ดีตะโกนขึ้นมาว่า ouch ouch my leg เหมือนกับเขาได้รับอาการบาดเจ็บที่ขาเขานะครับผม B ควรจะพูดว่าอย่างไรนะครับ B ก็เลยบอกว่า don't move ประโยคหลังนะ ประโยคหลังบอกว่า don't move I'll find somebody to help you อย่าขยับนะ เดี๋ยวจะไปหาคนมาช่วยนะครับ A ประโยคด้านหน้าควรจะเป็นคำว่าอะไรถึงจะเป็นบทสนทนาที่มันไปด้วยกันเนาะ ข้อ A นะครับ ข้อ A ให้มาบอกว่า are you okay are you okay เฮ้ย นายเป็นอะไรหรือเปล่า อย่าขยับนะ เดี๋ยวฉันจะไปหาคนมาช่วย อ่ะโอเค น่าจะเข้าเขาเนาะ ลองดูข้อที่เหลือ <laughs> Am I okay Am I okay ก็เขียนเองก็ขำตัวเองเหมือนกันนะครับ ที่ออกข้อสอบแบบนี้ Ouch my leg คนหนึงบอกว่า โอ้ย ขาเจ็บ ฉัน ฉัน ฉันโอเคหรือเปล่า ฉันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย แปลกๆครับ ผมแปลกๆครับผม คือเขาเจ็บขาแล้วก็ถามว่าเราโอเคไหม เราปกติไหมนะครับ ข้อ C บอกว่า is he alright is he alright ก็คือถามถึงบุคคลที่สามนะครับ อันเนี้ย A คนบุคคลที่หนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าเขาเจ็บขา เราก็ต้องถามเขาว่าเขาเป็นอะไรไหมใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไปไปถามคนอื่นเนาะ ข้อ D ก็ D dog บอก I am fine I am fine ฉันไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร A บอกว่า ouch my leg เออเฮ้ยขาเจ็บ ขาเจ็บ B บอกก็ฉันไม่เป็นไรนี่อย่าขยับนะฉันจะไปช่วยคนอื่นมา หาคนอื่นมาช่วยคุณอะไรเงี้ย น่าจะเป็นข้อที่มันถูกต้องเป็นเหตุเป็นผลนะครับ ก็คือข้อ ข้อ A นะครับ ข้อ A are you okay are you okay เฮ้ยนายเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าสถานการณ์จริงเนี่ย ถ้ามีคนล้ม คนได้รับอุบัติเหตุ คนที่เขาได้รับอาการบาดเจ็บอะไรสักอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราก็อันดับแรกเราก็ต้องถามว่า are you okay คุณให้คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณเป็นอะไรหรือเปล่านั่นเองนะครับผม ยี่สิบเอ็ด ครับ ยี่สิบเอ็ด A พูดขึ้นมาว่า Did Jenny pass the math exam Did Jenny pass the math exam Jenny สอบวิชาคณิตศาสตร์ผ่านหรือเปล่านะครับ B ควรจะพูดว่าอย่างไรในประโยคด้านหน้า แต่ประโยคด้านหลังให้เหตุผลต่อมาว่า she's good at number เราพยายามไฮไลท์ไว้คำนี้นะครับ good good at good at นะครับ good at แปลว่าเก่งนะครับ ถ้าเกิดจากจะเก่งในอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ she's I am good at เช่นบอกว่าฉันเก่งทำอาหารก็ว่า I am good at cooking ก็ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับเขาบอกว่าเหตุผลอธิบายว่า she's good at number ก็คือหล่อนเก่งเรื่องในในทางตัวเลขเรื่องของตัวเลขนั่นเองนะครับ ฉะนั้นน่าจะผ่านเนาะเออน่าจะเป็นการผ่านใช่ไหมครับ บอกว่าเจนนี่ผ่านสอบผ่านคณิตศาสตร์ไหมก็หล่อนเก่งในเรื่องของพวกตัวเลขนะนะครับ she's good at numbers น่าจะเป็น yes ใช่ไหมครับ น่าจะเป็น yes เนาะอันดับที่หนึ่งเราต้องมองหา yes ฉะนั้น no ที่หนึ่ง no she did no นี่ก็ไม่ผ่านแล้วนะครับ no นี่ก็ขัดแย้งกันกับใจความแล้วไม่พอ she did she did no she did ไม่แต่หล่อนผ่านนะครับ did ตัวนี้ She did ก็คือหล่อนผ่านนะครับ แต่ด้านหน้าบอกว่าไม่ ด้านหลังบอกว่าหล่อนผ่าน อันนี้คือขัดแย้งนะครับ ขัดแย้งกันในตัวเลือกมันอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นข้อ A เราตัดนะครับ ข้อ A เราตัดไปก่อนนะครับ ส่วนข้อ B ล่ะครับ no way ไม่มีทางนะครับ ไม่มีทาง She's good at number ไม่มีทางหรอกหล่อนนะเก่งเรื่องตัวเลขจะตาย อันนี้ถ้าเกิดว่า A บอกว่า A เป็นประโยคบอกเล่าว่าเจนนี่เนี่ยสอบตก คณิตศาสตร์ตกเนี่ย B ค่อยบอกว่า no way she's good at numbers ไม่มีทางหรอกเพราะว่าหล่อนนะเก่งตัวเลขจะตาย อันเนี้ยค่อยจะถูกต้องนะครับ แต่ A เนี่ยเขาเป็นประโยคถามมานะครับ ประโยคถามมา B ก็ควรจะบอกว่าหล่อนผ่านหรือไม่ผ่านก่อนนะครับ เว้นแต่ A บอกว่าเจนนี่สอบตก B ค่อยบอกว่า no way เป็นไปไม่ได้ เป็นการแย้ง เป็นการไม่เชื่ออย่างเงี้ยนะครับผม ฉะนั้นข้อ B เราก็ตัดออกเช่นเดียวกันนะครับ ตัดไป สอง แล้วนะ ดู yes ล่ะครับ ทีนี้ดู yes มี สอง yes นะครับ yes ที่ หนึ่ง ก็คือ yes she didn't yes she didn't didn't ก็มาจากคำว่า did not did not นั่นเองนะครับ did not เป็นประโยคปฏิเสธก็ต้องมากับคำว่า no นะครับ ต้องมากับคำว่า no ถ้าเอา no มาใส่ no she didn't ค่อยเป็นประโยคที่ไปด้วยกันนะครับ ฉะนั้นข้อที่มันถูกต้องก็คือข้อข้อ D dog นะครับ ข้อ D dog นะครับ yes she did นะครับ yes she did ข้อ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง A บอกว่า I'm going to the beach ครับ I'm going to the beach ฉันกำลังจะไปเที่ยวชายหาด B ควรจะพูดว่าอย่างไร ในประโยคแรกก็ไม่ทราบ เพราะว่าประโยคหลังเขาให้มาว่า you have to take suntan lotion with you คุณต้องเอาครีมกันแดดนะครับ เอาครีมกันแดดไปด้วยกับคุณ suntan lotion นั่นนี่ก็คือครีมกันแดดนั่นเองนะครับ ฉะนั้นลองดูประโยคหน้าควรจะเป็นคำว่าอะไรที่มันไปด้วยกันกับประโยคด้านหลังนะครับ A บอกว่า it's raining it's raining คือฝนตกอยู่เหมือนตอนนี้เลยนะครับ ฝนตก it's raining ฝนตก ฉะนั้นคุณต้องเอา suntan lotion ไปด้วย คุณต้องเอาครีมกันแดดไปด้วยนะครับ เออ มันไม่กันฝนเนาะครีมกันแดด ข้อ B ครับ it's cold it's cold แปลว่า it's cold มันหนาวครับ มันหนาวนะ คุณต้องเอาครีมกันแดดไปด้วยนะครับ คนละเรื่องเนาะ ข้อ C นะครับ I love seafood I love seafood ฉันกำลังจะไปเที่ยวชายหาดนะ อืม ฉันชอบอาหารทะเลนะ นายต้องเอาครีมกันแดดไปด้วย มันก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับ แปลกๆอยู่เหมือนกัน ส่วนลองดูข้อ D ครับ It is sunny today It is sunny today วันนี้อากาศมัน สดใสอากาศมันแดดจ้านะครับ แดดมันออก คุณต้องเอาครีมกันแดดไปด้วยนะอ่าอันนี้ถึงจะเข้าเขากว่านะครับ เข้าเขากว่านะครับ ฉะนั้นข้อที่มันถูกต้องก็คือข้อข้อ D dog นะครับ It is sunny today นะครับ แดดมันจ้านะวันนี้คุณต้องเอาโลชั่นกันแดดไปด้วยนั่นเองนะครับ ข้อ ยี่สิบสาม นะครับ ยังอยู่ในเรื่องของบทสนทนานะครับ เป็นการพูดคุยกันระหว่างคุณครูกับนักเรียนนะครับ ข้อก่อนหน้านั้นน่ะคุณครูถามนักเรียนว่านักเรียนทำไมมาโรงเรียนเช้า บ้านนักเรียนอยู่ที่ไหนเหรอ นักเรียนก็ตอบว่า it's opposite the school บ้านอยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนก็เลยมาโรงเรียนเช้านะครับ ข้อนี้เป็นนักเรียนที่มาโรงเรียนสายนะครับ คุณครูก็ถามว่า why are you so late today นะครับ why are you so late today ทำไมคุณถึงมาสายแล้ววันนี้ นักเรียนควรจะบอกว่าอย่างไรนะครับ ในประโยคด้านหน้าประโยคด้านหลังต่อมาให้ว่า the bus was not on time on time on time นี่แปลว่าตรงเวลานะครับ the bus ตรงเวลานะครับ on time student ควรจะพูดว่าอย่างไรนะครับ It's okay ครับ It's okay ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกทำไมมาโรงเรียนสายอ๋อไม่เป็นไรหรอก รถบัสเขามามาสายอ่ะคือเวลาเราทำอะไรผิดเนี่ย เราควรจะพูดว่าอย่างไรครับอ่านึกออกไหมฮะ เกินเกินอย่างนี้น่าจะรู้กันแล้วนะครับ B ครับ I'm sorry ครับ I'm sorry I'm sorry อ่าขอโทษทีครับ รถบัสเข้ามาสาย โอเคไหม Not at all not at all not at all แต่เป็นสำเนียง British ก็เป็น not at all not at all นะครับ not at all not not at all เนี่ย แปลว่าไม่เลยนะครับ ไม่เลยทำไมมาโรงเรียนสาย ไม่เลยไม่เลย รถบัสเข้ามาสายเอง ข้อ D ครับให้มาว่า congratulations congratulations ทำไมมาโรงเรียนสายเลยโอ้ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ รถบัสมาไม่ตรงเวลา โอเคเนาะอธิบายอย่างนี้น่าจะรู้แล้วนะครับว่าข้อที่มันถูกต้องเป็นเหตุเป็นผลก็คือข้อข้อ B boy นะครับ ข้อ B boy ครับ I'm sorry นะครับคือเราทำอะไรผิดครับ ข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ ข้อ ยี่สิบสี่ เป็นเรื่องของพวกกราฟนะครับ พวกตารางแสดงข้อมูลต่างๆ เนี่ย ปีนี้ให้มาแค่หนึ่งข้อเพียงเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเป็นกราฟที่ลักษณะเป็นกราฟเอ่อเขาเรียกว่า pie chart นะครับ หรือว่าแผนภูมิวงกลมนั่นเองนะครับ โจทย์มันมันยาวๆนะครับ แต่ว่าคร่าวๆก็คือประมาณว่าเนี่ยฮะอุบลอุบลราชธานีนะครับ อ่านว่าอุบลราชธานี has the highest rainfall percent which pie chart is correct keyword ก็คือคำว่า correct นะครับคำนี้ ย้ำไปหลายครั้งหลายคราวนะครับ ก็แปลว่าถูกต้องนะครับ คือโจทย์ถามประมาณว่าอุบลราชธานีเนี่ยเขามีเปอร์เซ็นต์ของปริมาณน้ำฝนนะครับ rainfall percent ที่มันสูงที่สุดนะครับ กราฟในข้อใดที่มันถูกต้องนะครับ คือถ้าเป็นโจทย์ลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องหาว่าถ้าเป็น pie chart เนี่ยเหมือนเค้กชิ้นหนึ่งเนี่ยเขาให้อุบลราชธานีสูงที่สุด เราก็ต้องไปหาชิ้นเค้กที่อุบลราชธานีเนี่ยได้เยอะที่สุดนะครับ เฉลยก็คือ pie chart หรือว่ากราฟวงกลมในลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมก็คือถ้าใครจำว่าเออเนี่ยฉันเลือกอุบลราชธานีที่มันมีปริมาณมีจำนวนเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าจังหวัดอื่นๆที่ให้มาในตัวเลือกนั่นแหละคนนั้นก็ถูกต้องนะครับโอเคเนาะข้อ ยี่สิบห้า นะครับ ข้อ ยี่สิบห้า นะครับ at restaurant นะครับ ก็คือที่ร้านอาหารนะครับ โจทย์ข้อนี้เหมือนกันเป๊ะๆกับปีที่แล้วเลยนะครับ ที่ถามว่าร้านอาหารเนี่ยเขาเสิร์ฟอาหารไทยอย่างเดียว เขาควรจะสั่งอะไรในรายการอาหารที่ให้มานะครับ ลองดูโจทย์ครับ at restaurant ครับ David wants to order อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ก็คือแปลว่าที่ร้านอาหารนะครับสมมติว่าอีตาเดวิดเนี่ยเขาอยากจะสั่งอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ but they serve only Thai and Asian food นะครับ แต่ที่เนี่ยเขาเสิร์ฟก็คือเขาขายเฉพาะอาหารไทยกับอาหารเอเชียเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยน่าจะไม่ใช่อาหารไทยหรืออาหารเอเชีย โอเคไหมครับ เราลองดูตัวเลือกที่ให้มาสิครับ สมมติว่า A ให้มาว่า spicy papaya salad spicy papaya salad ก็คือส้มตำนะครับ โอเค A คือส้มตำฉะนั้น A ก็ควรจะตัดออกก่อนนะครับ เพราะว่าส้มตำก็คืออาหารอีสานอาหารของชาวไทยแล้วก็หลายๆประเทศที่อยู่ในเอเชียนั่นเองนะครับ ทางลาวทางกัมพูชาทางเวียดนามอะไรเงี้ยเขาก็ทานกันใช่ไหมครับ ข้อ B เลยครับ ข้อ B ว่า Japanese ramen noodle นะครับ แปลอย่างนี้อ่านอย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้วเนาะ Japanese ก็คือญี่ปุ่นนะครับ เป็นบะหมี่ของญี่ปุ่น ฉะนั้นข้อ B เราก็ต้องทำการตัดทิ้งนั่นเองนะครับ ตัดทิ้งเหลือสองข้อครับ ข้อ C นะครับ ข้อ C ตัวโตๆให้มาก่อนเลยครับ Thai spicy ต้มยำเคอรี่นะครับ ต้มยำของประเทศไทยนั่นเอง เขาบอกอยู่แล้วว่าเขาไม่เสิร์ฟไทยแล้วก็อาหารเอเชีย ฉะนั้นข้อ C เราก็ต้องทำการตัดออกนะครับ ฉะนั้นเหลือข้อ D ข้อเดียวนะครับ ที่มันถูกต้องคือ อ่านว่า Irish stew นะครับ Irish stew นะครับ คืออาหารประเภทเขาเรียกว่าอะไร stew คือเป็นอาหารที่เขาต้องเคี่ยวอะครับ ต้องเคี่ยวในในหม้อที่มันต้องเคี่ยวใช้ระยะเวลาในการเคี่ยวนิดนึงนะครับ ของถ้าเกิดเราไม่รู้ให้ stew คืออะไรวะ Irish ครับ คือ Irish คือของประเทศ Irish นั่นเอง หรือว่าไอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันมานะครับ ต้องขออภัยนะครับ คลิปนี้รวบรวมได้เต็มที่เพียงแค่ถึงข้อ ยี่สิบห้า เท่านั้น ข้อสอบอีก เจ็ด ข้อนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลก็ทักมาในคอมเมนต์หน่อยนะครับ ขอขอบคุณนะครับ มีสิ่งใดผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ บ๊ายบาย